เปิดตัวในไทยแล้วนะครับสำหรับตัว NETA V2 นะครับรุ่น Minor Change นะครับโฉมประกอบไทยนะครับราคาเริ่มต้นที่ 549,000 บาทนะครับไปจนถึง 569,000 บาทนะครับชมคันจริงในที่งานมอเตอร์โชว์เลยนะครับมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยนะครับ ADAS แบบเต็มระบบเลยนะครับจอกลางขนาด 14.6 นิ้วนะรับรอง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับมิติตัวถังนะความยาวอยู่ที่ 4,070 มิลลิเมตรกว้างอยู่ที่ 1,690 มิลลิเมตรและความสูงอยู่ที่ 1,540 มิลลิเมตรนะแล้วก็ฐานล้อนะครับอยู่ที่ 2,420 มิลลิเมตรนะระดับสูงจากพื้นนะครับ130 มิลก็ถือว่าไม่ต่ำเท่าไหร่ไม่นะครับก็ถือว่าเวลาขึ้นลูกระนาดก็ไม่ต้องหลบเยอะนะครับสีใหม่นะครับเป็นสีชานมนะครับสีฟ้าแล้วก็ภายในเป็น two-tone นะไฟหน้าเต็มระบบเลยนะครับโปรเจคเตอร์นะครับ LED นะครับกันชนหน้าหลังใหม่นะครับไฟท้ายแบบ LED เลยนะครับมีที่ปัดน้ำฝนให้ด้วยนะครับแล้วก็มีกระจกมองหลังในส่วนของระบบความปลอดภัยก็ถือว่ามีมาให้เต็มนะครับไม่ว่าจะเป็น ADAS นะครับระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับแบบแปรผันนะครับแล้วก็ Adaptive Cruise Control นะครับตามรถคันข้างหน้านะครับจนถึงจุดหยุดนิ่งนะครับแล้วก็เตือนนะครับเมื่อรถคันข้างหน้าเคลื่อนตัวนะครับแล้วก็กันชนด้านหน้าก็มีมาให้นะครับเบรกอัตโนมัตินะครับรักษารถให้อยู่ในเลนแล้วก็เตือนเมื่อรถออกนอกเลนนะครับในส่วนภายในก็ให้มาค่อนข้างที่จะเต็มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแท่นชาร์จแบบไร้สายนะครับม่านวัดขนาด 12 นิ้วนะครับจอกลางอย่างที่บอกไปนะครับ 14.6 นิ้วนะครับเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะครับเบรกมือไฟฟ้านะครับ Auto Brake Hold พร้อมถึงกุญแจ Smart Key นะครับก็ถือว่าเป็นรถ EV อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าใช้นะถือว่าเป็นรถ EV ไซส์มินิแต่ว่าออปชันที่ให้มาก็ไม่ได้มินินะครับราคานะครับไม่เกิน 600,000 นะ 504,000 นะครับไปจนถึง 560,000 นะก็มีส่วนลดจากทางรัฐบาลให้อีกนะครับแต่ว่าขายที่เมืองนอกน่าจะถูกกว่านี้อยู่สำหรับรุ่นนี้แต่ว่ารุ่นนี้ประกอบที่ไทยนะครับน่าจะราคา drop ลงมาอีกหน่อยนะครับเพราะว่ารถก็ไม่ได้กว้างเท่าไหร่นะ5คนนั่งน่าจะแน่นพอดีนะครับด้านหลัง3น่าจะเบียดเบียดกันอยู่นะครับแต่ว่าถ้าไป4คนนี่ถือว่าโอเคเลยนะครับรถรุ่นนี้นะก็ไม่ใช่รถไซส์ใหญ่อะไรนะครับถ้าใครอยากจะซื้อไว้นะก็เป็นรถเวลาเราไปธุระใกล้ๆอย่างเงี้ยนะครับก็ประมาณไม่เกิน100กิโลเงี้ยก็สามารถขับไปกลับได้แบบชิวๆนะครับก็ชาร์จครั้งหนึ่งนะก็น่าจะวิ่งได้อยู่ประมาณ300กว่ากิโลนะครับก็ไม่เกิน300บาทนะครับการชาร์จนะก็เขาก็มีติดตัวแท่นชาร์จให้ด้วยนะครับติดฟรีนะตามที่ไปถามเซลล์มานะครับก็ไปแอบถามเซลล์มาเขาก็มีติดให้ฟรีนะครับต้องติดตามกันดูนะว่าจะขายดีไหมในบ้านเรานะครับผลิตที่ไทยนะครับแต่ว่าราคา 500,000 นะถ้าเป็นต่างอย่างที่จีนนะราคาน่าจะน้อยกว่านี้อยู่นะครับถ้าใครอยากชมคันจริงนะครับก็ไปที่มอเตอร์โชว์นะครับในวันที่ 27 ถึงวันที่ 7 เมษายนนี้นะครับก็เริ่มตั้งแต่ 11 นาฬิกานะจนถึง 24 นาฬิกานะครับบัตรเข้าชมก็ 100 บาทนะครับในการเข้าชมสำหรับงานมอเตอร์โชว์นะครับก็มีรถมากกว่า 40 9 ค่ายนะครับ แล้วก็มีรถใหม่ที่จะเปิดตัวอีกเยอะเลยครับ รวมถึงรถจักรยานยนต์ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองไปดูนะครับที่ Impact เมืองทองธานีนะครับ งานตั้งแต่วันที่ 27 มีนาถึงวันที่ 7 เมษายนนี้นะครับ ก็ก่อนสงกรานต์นะ ถ้าใครอยากจะจองรถนะครับ รับรถช่วงหลังสงกรานต์อย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานนะที่จะได้วัดกันว่าระหว่างรถน้ำมันกับรถ EV นะครับ ตัวไหนจะมียอดขายเยอะกว่ากันนะ ก็เหมือนในงาน Motor Expo ช่วงปลายปีก็เป็นรถ EV นะที่มียอดตลาดค่อนข้างที่จะดี แล้วก็ได้ส่วนแบ่งไปเยอะเลยครับผมก็จะประมาณนี้เนาะนะครับ สาวกรถ EV ชอบหรือไม่ชอบก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับใต้คลิปนี้ครับผม